ครับผมสวัสดีครับ วันนี้พามารีวิวรถใส่งานแล้วนะครับพอดีว่าลูกค้าเพิ่นเอาเขามาเช็คเปลี่ยนโซ่สเตอร์นะครับ ครับ รถคันนี้เจ็ดปีแล้วครับ เจ็ดปี ใช้มาแล้วพันกว่าไร่ ครับ นี่ครับหาง หางว่ามีหมองแตกหมองราวนะครับ หาง ว่ามีหมองแตกหมองราว โค้งอะว่ามีหมองแตกหมองราวว่ามีหมองดามนะครับ ว่ามีหมองดาม เอาเบื้องล้อบานนี่ เอาเบื้องล้อ ล้อมันนะล้อพอเปลี่ยนแล้วล่ะ เพิ่นสั่งกูใหม่ไปแล้วนะครับ ตอนนี้มันสั่งกูใหม่ไปแล้ว เอาใหญ่กว่าเก่า เพิ่นเอาเขามาเปลี่ยนโซ่ครับ เป็นตาพระอาทิตย์นะครับ เป็นโซ่พระอาทิตย์สเตอร์ล่างพระอาทิตย์ครบชุด ที่จริงนี่มีขอบโซ่นะครับ ลูกค้ามันถอดออก ครับผม งูสลักครับ ตัวนี้เป็นเหล็กแบบนี้นะครับ สลักรุ่นเก่าสิเป็นยังสี่ ครับ ไถมาแล้วพันกว่าไร่ครับรถเจ็ดปีว่ามีหมองแตกหมองฉีกครับ เนี่ย เอาเบิ้งส่งครับ เบิ้งส่งหาง ส่งนี่ผมเคยเฮ็ดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวสิมีอั่น <laughs> เดี๋ยวสิมีผู้ว่าผมไปเรียนแบบเพิ่น ครับ ครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ